อันนี้นะครับเป็นงานผสมผสานเครื่องเสียงคาราโอเกะแบบบ้านๆ ใช้ตู้ Active นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊ก มาครั้งแรกไม่มี mix นะครับ ไม่มี mix ไม่มี อี คิว แล้วมันเสียงมันไม่ใส เบสมันไม่แน่นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาแก้ด้วยการใส่ mix ใส่ อี คิว เข้าไปเพิ่มนะครับ อันนี้จูนเบส นะครับ เจ บี แอล แท้ แอมเดิมเป็น Beyond One มันไม่ละเอียดก็เลยเอา อี คิว RAMSA เข้าไปช่วยอีกทีหนึ่ง ทีนี้ใสแล้วนะครับ เบสมาแล้ว แต่เอฟเฟกต์ร้องจะได้ด้วย ใครสนใจก็ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง ครับ ตอนแรกไปจัดนัทพงศ์มาคือมีลำโพง เจ บี แอล สองใบ แล้วก็ Beyond One กับตู้นี้มันก็ยังไม่ดีพอนะครับ อ่ะประมาณนี้
ถ้อยคำเสกสรรที่พันรนาเปรียบเปรย แดนไหนเอ่ยหมื่นแสนบ่แม้นได้เลย เฮาให้สุดหาถ้อยเอ่ยเปรียบเลยงามนั้นได้นา หากใครแม้เที่ยวไปได้เห็นสักครา เขาคงจะจำติดตา ตรึงอุรามิเคยเสื่อมคลาย คู่ เวียงพิงคือพิงสุดงามสวยอยู่บ่เคยเสื่อมทราม ช่างงามซึ้งใจบ่วาย